สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ Erena Industry Update นะครับ สรุปข่าวสารวงการอุตสาหกรรมเกมประจำสัปดาห์นี้นะครับผม ข่าวแรกในวันนี้นะครับ สมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยนะครับผมหรือมีชื่อย่อว่า TGA นะครับ Thai Game Software Industry Association นะครับผมได้มีการประกาศ rebranding นะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะผลักดันเกมไทยไปสู่ระดับสากลนั่นเองนะครับผมโดยมีคุณเนนินอนันต์บัญชาชัยนะครับผมเป็นนายกสมาคมนะครับซึ่งเขาได้กล่าวว่าสมาคมนะครับก็ก่อตั้งขึ้นมาครั้งแรกตั้งแต่ปี 2006 นะครับโดยเรากลุ่มผู้พัฒนาเกมนะครับผมมีภารกิจก็คือส่งเสริมนักพัฒนาเกมไทยนะครับให้สามารถสร้างผลงานที่เป็นคุณภาพนะครับผมแล้วก็เป็นที่นิยมของผู้เล่นทั้งไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับผมได้อย่างน่าภาคภูมิใจนั่นเองนะครับผมโดยมีคุณเจมส์นะครับผมปาริเมศวงศาธยานนท์นะครับเป็นโฆษกสมาคมนะครับแล้วเขาก็เป็นผู้พัฒนาเกม Timeline นั่นเองนะครับผมเราคงได้เห็นตามมีมต่างๆมากมายนะครับเขาได้กล่าวว่าอุตสาหกรรมเกมนะครับผมกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับผมแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับวงการเกมมากนะครับมีความจำเป็นที่ทางสมาคมก็ต้องปรับตัวตามให้ทันสมัยนะครับผมโดยในตอนนี้ทุกคนก็มีวาระ 2 ปีนะครับผมที่พร้อมจะพัฒนาภารกิจนี้นะครับผมอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมก็เป็นข่าวดีนะครับผมสำหรับวงการเกมไทยนะครับผมที่จะมีเหล่านักพัฒนาเกมแล้วก็มีผู้สนับสนุนนะครับผมอย่างเป็นทางการแล้วก็ตั้งใจอย่างนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับผมไปได้ด้วยดีนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมคุณชุนทาโร่ฟุรุคาวะนะครับผมหรือว่าประธานบริษัท Nintendo ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผมได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับผมกับทางนิเคอินะครับเกี่ยวกับเรื่องการซื้อสตูดิโอต่างๆนะครับผมมาไว้ในบริษัทนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็มีหลายเจ้านะครับผมที่เริ่มจะทำการกว้านซื้อสตูดิโอนะครับผมหลักๆเลยอย่างเช่น Microsoft นะครับผมที่มีการเข้าซื้ออย่าง ZeniMax นะครับ Bethesda นะครับผมที่เป็น First Party หรือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักในการที่จะซื้อมาพัฒนาเกมนะครับแต่ว่าทาง Nintendo นะครับผมดูเหมือนจะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับผมซึ่งทางคุณฟุรุคาวะนะครับผมก็ได้บอกว่า Nintendo เนี่ยไม่ได้มีความสนใจที่จะกว้านซื้อสตูดิโอต่างๆเข้ามาอยู่ในบริษัทมากมายขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็เขาต้องการที่จะมองแผนระยะยาวมากกว่านะครับผมว่าพวกเขาต้องการอะไรนะครับแล้วก็มันเป็นไปตามที่ทาง Nintendo ต้องการไหมนะครับแล้วก็เน้นไปที่การปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ความเร็วในการพัฒนานะครับผมในการที่จะต้องมาเป็นบริษัทในเครือของเขาแล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับผมแล้วก็จะไม่แค่กว้านซื้อมาอย่างเดียวนะครับเขาต้องการที่จะพัฒนาทรัพยากรของพวกเขาด้วยนะครับผมเพื่อที่จะสามารถทำให้มีการพัฒนาคุณค่านะครับผมแล้วก็ความบันเทิงที่ Nintendo ต้องการนำเสนอได้จริงๆนั่นเองนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมโจเซฟ เฟเรสนะครับผมผู้ก่อตั้ง Hazelight Studio นะครับผมมีผลงานที่รู้จักกันดีก็คือเกมร่วมมือกันเอาตัวรอดนะครับผมอย่างเกม A Way Out นะครับผมแล้วก็ผลงานใหม่อย่าง It Takes Two นะครับผมที่กำลังพัฒนาอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวก็เป็นผู้กำกับที่มีความ aggressive มากๆนะครับผมเพราะเขามีข่าวที่เรียกว่าพูดตรงนะครับผมเคยชูนิ้วด่ารางวัลออสการ์ในงาน Game Award มาแล้วด้วยนะครับผมเรียกว่าเป็นผู้กำกับสายสุดโต่งคนหนึ่งทีเดียวนะครับผมแล้วก็เขาได้ออกมาตอบโต้นะครับผมเกี่ยวกับเหล่าผู้เล่นเกมทั้งหลายนะครับผมในเรื่องของ replayability นะครับผมหรือว่าความสามารถในการย้อนกลับมาเล่นของเกมต่างๆนะครับผมซึ่งในตอนนี้ก็ดูจะมีหลายเกมที่สนใจที่จะเน้นจุดเด่นในเรื่องนี้นะครับผมอย่างเช่นพวกเกมอย่างง่ายๆเลยก็คือเกมสไตล์ Souls ทั้งหลายนะครับผม Bloodborne Dark Souls นะครับผมที่การเล่นใหม่ในแต่ละครั้งนะครับผมหรือว่าเกมอย่าง Roguelite อย่างเช่นเกม Hades นะครับผมเกมพวกนี้เน้นในการที่ผู้เล่นนะครับผมสามารถที่จะกลับมาเล่นใหม่ได้หลายๆรอบนะครับผมแล้วก็ตัวเกมยังมีความสนุกอยู่นะครับแต่ดูเหมือนทางคุณโจเซฟฟาเรสจะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับผมเขาบอกว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับผมสำหรับวงการเกมนะครับผมที่จะไปให้คุณค่าในเรื่องของการเล่นย้อนหลายรอบอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับผมเทียบตามสถิติเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าผู้เล่นนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยเล่นเกมไม่จบด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นเกม Red Dead Redemption นะครับผมมีอัตราการเล่นที่จบเนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับผมโดยในบน PlayStation เนี่ยมีแค่ประมาณ 28% ของผู้เล่นทั้งหมดเท่านั้นนะครับผมที่เล่นเกมจนจบนะครับแล้วก็อาจจะมีเพียงแค่ประมาณ 2% เท่านั้นเองครับที่ย้อนกลับไปเล่นเกมเดิมอีกรอบนะครับเพราะฉะนั้นคุณฟาเรสเนี่ยก็เลยมองว่ามันแปลกมากๆเลยนะครับที่พวกคุณเนี่ยชอบพูดถึงนะครับผมแล้วก็ไปให้คุณค่าการเล่นย้อนใครมันจะไปสนใจกันนะครับผมเพราะว่ามีคนแค่ราวๆ 30% เท่านั้นที่เล่นเกมจบนะครับแล้วจะมาเอาจุดนี้มาเป็นเรื่องสำคัญไปทำไมนะครับผมแม้แต่คนที่พูดเรื่องการเล่นเกมจบเนี่ยบางเกมที่เขาเล่นก็เล่นไม่จบด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ทำให้ผู้เหล่าผู้พัฒนาเกมนะครับผมจะต้องมา crunching นะครับผมแล้วก็โหมงานนะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาในจุดนี้ให้มันดีครับซึ่งเขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องจำเป็นแล้วก็ make sense เลยนะครับผมโดยเขาเจ้าตัวนะครับผมได้กล่าวว่าอย่างเกมใหม่ของเขา It Takes Two นะครับก็เป็นเกมที่จะนำเสนอการเล่นจบในราวๆ15 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็มีมินิเกมต่างๆอีกประมาณ 25 เกมนะครับแล้วก็ในตัวเกมเนี่ยจะมีการนำเสนอการหักมุมการยกระดับ แล้วก็การพลิกกลับของเนื้อเรื่องภายในเกมจบรอบเดียวนี่แหละนะครับผมไม่ต้องไปเล่นหลายรอบอะไรหลายรอบให้มันเสียเวลานะครับก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งของผู้พัฒนาเกมนะครับผมยังไงก็ฟังกันเอาไว้นะครับผมแล้วก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งละกันนะครับตัวเกมใหม่ของเขานะครับ It Takes Two ครับมีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับเจ้าตัวยังเคยประกาศไว้ด้วยนะครับผมว่าถ้าใครเล่นแล้วไม่สนุกเนี่ยสามารถ refund เงินคืนได้นะครับผมนอกจาก refund แล้วก็ยังจะให้เงินคืนด้วย1,000 เหรียญนะครับเรียกว่าเป็นผู้บริหารสายแรงอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของการเข้าซื้อ Codemasters ของ EA บ้างนะครับผมโดยทาง EA นะครับให้ออกมาให้ข้อมูลนะครับผมว่าถึงแม้จะพวกเขาจะซื้อ Codemasters มาครับผมแต่ Codemasters จะยังคงเป็นนักพัฒนาเกมอิสระ อยู่นะครับผม
We're racing today then at Interlagos, a historic 2.7-mile circuit and one of the few anti-clockwise tracks on the calendar.
EA จะไม่ได้เข้าไปมีส่วนแทรกแซง ในการพัฒนาเกมแต่อย่างใดนะครับผม Codemasters จะยังคงเป็นผู้พัฒนาเกมที่มีความสามารถในการ
15 corners in total, 9 to the left and 6 to the right,
ตัดสิน ใจแล้วก็พัฒนาเกมได้อย่าง 100% เช่นเดิมนะ
with a technical middle section opening up to a flat-out sector 3.
ครับผมขอให้แฟนๆ เนี่ยไว้ใจได้นะครับ ผมว่าเกมจาก Codemasters ที่ทาง EA ได้เข้าไปครอบครองเนี่ยจะยังคงเป็น
That gives us our best passing opportunity down into turn 1.
เกม Codemasters แล้วก็มีคุณภาพอย่างเช่นเคยนะครับ ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับผม Bungie นะครับสตูดิโอผู้พัฒนาเกมซีรีส์ Destiny นะครับผมก็ได้มีการขยายสตูดิโอหลักออกไปนะครับผมโดยมีการรับสมัครพนักงานเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเขาก็ต้องการที่จะพัฒนาเกมเพิ่มขึ้นนะครับผมในปีนี้นะครับไปจนถึงปี 2022 นะครับผมโดยทีมงานนะครับผมหลังจากที่ออกมาจากทาง Activision Blizzard แล้วนะครับพวกเขาก็ออกมาดูแลเกม Destiny เองนะครับแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีทีเดียวนะครับผมเพราะงั้นวันนี้นะครับพวกเขาก็ได้ทำการขยายในส่วนของสตูดิโอหลักของพวกเขานะครับผมทั้งขยายขนาดสตูดิโอนะครับผมเนื้อที่ต่างๆนะครับผมยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็พวกเขามีการวางแผนที่จะทำเกม IP ใหม่นะครับผมเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของเกมที่เขาดูแลอยู่อย่าง Destiny ครับผมก็ยังคงมีอัปเดตอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับผม
But keep in mind that they have
จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ Industry Update ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ ผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ